เออ
ที่ว่าจะสู้กับไฮเม่อาคารัสนะเรื่องจริงเหรอ
ดูการ์ตูนฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงได้ที่
เออเออ
ได้ไงเล่าไม่อยากจะเชื่อเลยไปทำให้เขายอมสู้กับนายได้ไงมันเป็น
animei ดอท คอม
quest พิเศษเหรอบอกกันบ้างสิ
โทโทโกฮะจังใจเย็นๆนะ
อีกฝ่ายคือไฮเม่เลยนะขนาดพี่ฉันยังแพ้เลย อ๋อ ชินโดนายต้องชนะให้ได้นะ เป็นการแก้แค้นให้พี่ฉันไง
ไงเป็นงี้ได้เนี่ย
นี่นายขอดู deck หน่อย พอลองดูดีๆก็เป็น deck ที่สมดุลใช้ได้ผิดคาดพอสมควร
ตกลงว่าชมใช่ไหม
แกนนำในการรุกก็คือใบนี้สินะ ถ้างั้นก็เอาใบนี้กับใบนี้โจมตีไปก่อนแล้ว turn ต่อไปก็ stride
แหมโทโกฮะจังนี่ล่ะก็
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นฉัน
อ๋อ
ฉันจะเล่นแบบนี้นะ
คิบาชิออน
อรุณสวัสดิ์ ดินว่าไปท้าไฮเม่อาคารัสมาเหรอ
ทุกคนรู้กันเร็วจังเลยฮะ
ทุกคนเขาก็อยากจะสู้กับคนเก่งๆทั้งนั้นน่ะ ทุกคนเขาอิจฉานายที่ได้โอกาสดีๆแบบนี้นะ สู้ให้เต็มที่
อ๋อ
運命なんて言い訳にしか過ぎない。強気イメージすれば真実になる。冷める理想と現実の狭間を認識した瞬間にむき出しになる。可能性は開き自由選択肢 Lights on you 君次第サプライズより見越えてゆける。No keep it right 止まらないそう高さ戦うなら何を待つ必要がある。 Break it 選ぶ切り札さえで変わってく。君が君の未来を切り開いてく。 Break it 自らを超えた力望む先があるから立ち止まらない絶やさない証明してみせたい。 Break it The new generation Break it Let it
ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่ตามเว็บ anime i dot com ของเรานะฮะการ์ตูนเรื่องการ์ดไฟท์แวนการ์ด จี เรื่องนี้ก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางเด็กนะครับ
และที่ขอมา
ก็อย่าลืมอุดหนุนลิขสิทธิ์ด้วยนะครั
ไปที่นี่จะได้ไหมเนี่ย
บ
ไม่มีปัญหาเลย ว่าแต่ว่าคนมาดูน่าจะเยอะอยู่ มันจะวุ่นวายจนรบกวนคนอื่นเขาหรือเปล่า
เยอะอยู่แล้ว อายุยังน้อยแต่มีโอกาสได้สู้กับ fighter ระดับโลกนะ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับโครโนคุงนะ แล้วนี่เป็นไงมาไงกันแน่นะเนี่ย
ก็เพราะว่ามันถึงใจนะสิ
turn ที่สิบสองโรโน่ปะทะไฮเม่ อ๋อ
โย
อ๋อ
มาช้านะ
คุณคามุย อ๋อ
ผ่อนคลายหน่อยดิ
อ๋อ
ไม่ต้องไปคิดมากหรอก สู้เหมือนที่สู้อยู่ทุกทีก็พอแล้ว
ครับ
เยี่ยมต้องแบบนี้สิทำเอาฉันนึกถึงเมื่อก่อนเลยอย่างรอบชิงของการแข่งทั่วประเทศแล้วก็รอบชิงเอเชียเซอร์กิตด้วย
ของคุณคามุยมีแต่แมตช์ใหญ่ๆเอามาเทียบกันไม่ได้หรอกครับ ว่าแต่คุณคามุยเป็นคนบอกทุกคนใช่ไหม
ของมันได้อยู่แล้วแม้สุดยอดขนาดเนี้ยจะให้มีคนดูน้อยๆได้ไงกันเล่าเนอะ
ชินโด
ฮะ
คลอโด เฮ้ยนี่นายใช้วิชามารสำนักไหนเนี่ยฮะฮะจ่ายใต้โต๊ะเหรอฮะหรือว่าขู่ฆ่าเขา
นี่สู้กับตัวแทนยูโรลีกเลยนะในฉากเกินไปแล้วนะครับ
เนี่ย ฉันเองก็อยากสู้กับคุณไฮเม่เหมือนกันนะขี้โกงอ่ะ
สู้ๆนะ
อ๋ออ๋อ
ได้เวลาแล้วล่ะเราขึ้นไปกันเถอะ
วันนี้พี่ไฮเม่จะชนะไหมคะ
แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้โทโกฮะจังกับคุมิจังก็มา
ค่ะฉันมาดูคนที่เอาชนะพี่ฉันโดนอัดจนเละเป็นโจ๊กนะคะ
เอ้ย
ล้อเล่นนะเพราะคิดว่าคนที่เละเป็นโจ๊กน่าจะเป็นชินโดมากกว่า
ชินโดคุงคงสู้ไม่ได้เลยสินะ
ฝีมือมันห่างกันเกินไป ถึงปกติชินโดจะไม่ค่อยแพ้ใครก็เถอะแต่วันนี้คงไม่ไหวจริงๆ
อย่าเพิ่งไปฟันธงอะไรแบบนั้นเลยถ้าไม่ลองสู้ดูก็ยังบอกอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
สู้เหมือนที่สู้ทุกทีงั้นเหรอ
การต่อสู้จะเผยเห็นธาตุแท้ของคนคนนั้น โดยที่การต่อสู้ เราจะรู้นิสัยและวิธีคิดของคนคนนั้นได้
ขอลองดูสักตั้ง ด้วยทุกอย่างที่เรามี เพื่อพิสูจน์เรื่องนั้น
อ๋อ
Hi amigo
ไฮเม่
สู้เขานะสู้เขานะ
มันสนุกนะ
อ๋อ
มีทั้งแวนการ์ดมีคนที่จะสู้ด้วย แล้วก็มีคนที่มาดูพวกเราสู้ ไม่มีอะไรจะสนุกไปมากกว่านี้อีกแล้ว
อ๋อ อ่า นั่นสินะ
ชินโดโครโนเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ส่วนไฮเม่อัลคารัสจะเริ่มทีหลัง ส่วนสนามคือโบราณสถานใต้ทะเลของเมกาลานิกา มันเป็นซากวิหารของเทพที่คอยปกป้องท้องทะเลสีครามในอดีต
Stand up Vanguard
กันเนอร์เกียร์ดราโกคิด
นักเรียนทหารอันเดร เอาแสดงให้ฉันดูหน่อย amigo
ลุยแล้วนะ เบเซอร์เกียร์ดราก้อน ไร
เคพีไรเดอร์โปโลไร
เฮ้ย
เคพีไรเดอร์เดนิส ไร
ลุยเลย
สู้เขานะคะไฮเม่
เธอหน้าน่าจะเริ่มบุกจริงจังแล้ว
อควาฟอสของไฮเม่มีการโจมตีต่อเนื่องที่น่ากลัวมาก
ขนาดคุณมาโมรุยังแพ้เลยนี่นา
เฮ้ย
เอาล่ะ นายจะสู้ยังไง
ฉันจะใช้ทุกอย่างที่เรียนรู้มา เพื่อแสดงให้นายเห็นเอง จงนำทางสู่อนาคต และจงเบิกทางสู่โลก ไรโครโนเจ็ตดราก้อน นี่คือการโจมตีสุดกำลังของฉัน
โอ้โห แบบนี้สิถึงใจ สมแล้วที่เป็น unit ชื่อเดียวกับอามิโก้ ฉันเองก็ต้องตอบแทนให้มันสมกันแล้วล่ะ
มาแล้ว
ดูซะ นี่คือพลังที่ฉันได้รับมา เป็นแสงสว่างที่นำทางให้กับฉัน ผู้มีชัยเหนือพายุทาวาส ไร Generation Zone Release มุ่งหน้าไป เส้นทางเดินเรือที่นำทางให้ชะตาของฉัน Stride Generation นายพลทหารเรือไหมสวรรค์แลมบรัส skill ของแลมบรอสทำงาน Stand ไทดัลกับโปโล Stand rear guard ขึ้นมาแล้ว
เหมือนตอนที่สู้กับคุณมามารุสินะ
skill ที่ใช้ stand rear guard ที่โจมตีไปแล้วขึ้นมาใหม่นั่น ถ้าป้องกันเอาไว้ไม่ได้ ก็หมดสิทธิชนะ
พยายามเข้านะชินโด แก้แค้นให้พี่ฉันด้วย
เฮ้ย
นี่ นี่จะแพ้แล้วเหรอ
ยังหรอก
Damage check Heal trigger
รอดมาได้เพราะ Perfect Guard กับ Heal Trigger ดวงดีเหมือนกันนั่นเนี่ย
หลังจากโจมตีแล้วแลมบรอส ก็จะกลับเข้า Generation Zone อ่านการโจมตีของฉันออกสินะ
ฉันนึกภาพการต่อสู้กับนายมาตั้งไม่รู้กี่ครั้ง จุดเด่นของ Aqua Force คือการ stand rear guard ที่โจมตีไปแล้วขึ้นมา ถ้าอย่างนั้น ฉันก็จะทำลายทุกอย่างจนราบคาบ Generation Zone Release จงปรากฏขึ้นณบัดนี้ โลกที่ฉันปรารถนาอย่างแท้จริง Stride Generation ยา โครนอส Command Dragon Skill ทำงาน จนกลืนกินทุกสิ่ง และส่งไปยังอีกฟากของมิติและกาลเวลา
เออฮะ
ทำลาย rear guard ทีเดียวทั้งสนามเหรอ แก้ทางการโจมตีต่อเนื่องของไฮเม่สินะ
หมอนั่นก็ใช้ได้นี่นา
<laughs> ไม่เสียแรงที่ฝึกกับพวกเราอยู่ทุกวันน่ะ เอาแบบนั้นล่ะโครโน
เป็นการโจมตีที่ดีฉันสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นของอามิโก้ แต่ว่า เข้า
ยังมี rear guard เหลืออีกเหรอ
แอบเก็บไว้บนมือสิท่า
ถ้าแบบนี้ก็ยังสู้ได้อยู่
แปลว่า จะต้องเจอการโจมตีต่อเนื่องอีก
ฉันน่ะไล่ตามมันมาตลอด ความเร่าร้อนแบบของนายในตอนนี้ Counter Blast Stand Magnum ให้แลมบรอสโจมตีโครโนเจ็ตดราก้อน และเมื่อเป็นการโจมตีครั้งที่สี่ของ turn ฉันสามารถเลือก retire rear guard ในสนามของอีกฝ่ายได้หนึ่งใบ
skill ของทาวาสงั้นเหรอ
หน่อย อดทนหน่อยนะโครโน
ฉันลุยละอามิโก skill ของแลมบรอสทำงาน พลังเพิ่มขึ้นหนึ่งหมื่น จากนั้น stand อีกครั้ง
Perfect Guard
อะ ไม่ใช่แค่ stand rear guard ขึ้นมาเฉยๆ แต่ยังเพิ่มพลังให้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่มีทางหยุดได้เลยเหรอ
ให้ทาวาสโจมตีโครโนเจ็ตดราก้อน
เฮ้ยยา
ป้องกัน แบบนี้เราชนะไม่ได้แน่ ไม่นะ เรายังไขว่คว้าอะไรไม่ได้เลย ไม่ยอมให้จบแบบนี้หรอก
Magnum Assault โจมตีใส่โครโนเจ็ตดราก้อน
ปะ ป้องกัน สิ่งที่ทำให้จิตใจเราเร่าร้อน แวนการ์ด
จบ turn แล้ว
เท่านี้ก็ห้า damage แล้ว
แต่ในสนามแทบไม่เหลือ unit แล้ว มันช่วยไม่ได้นี่
ฮะ
ช่างมันเถอะ ก็พวกเราน่ะมันมีแค่ความว่างเปล่านี่นะ
แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ฉันอยากรู้ ว่าความเร่าร้อนในตอนนี้มันคืออะไร ว่าความรู้สึกนี้จะพาฉันไปได้ถึงแค่ไหนกัน จงปรากฏขึ้นณบัดนี้โลกที่ฉันปรารถนาอย่างแท้จริง Stride Generation
แบบนี้เองเหรอเนี่ย
อ๋อ
skill ของ Mystery Flare Dragon เมื่อการโจมตี hit vanguard ให้แสดงการ์ดสี่ใบบนของกองการ์ด ถ้าทั้งสี่ใบนั้นมีตั้งแต่เกรดศูนย์ถึงสามครบ ก็จะได้รับ turn พิเศษเพิ่มอีก turn นึง
หมายถึงหลังจากโจมตีอีกฝ่ายเสร็จจะได้เริ่ม turn ใหม่ตั้งแต่แรกอีกรอบเหรอ
แต่ว่าการจะให้มีเกรดครบตั้งแต่ศูนย์ถึงสามเนี่ย
แบบนั้นมันจะเป็นไปได้เหรอ
โอกาสสำเร็จมันน้อยมากจริงๆนี่มันคือการเดิมพัน
ให้พวกเราได้เห็นหน่อยครูโน่ถ้าเป็นนายแล้วก็ต้องไขว่คว้าชัยชนะเอาไว้ได้แน่
ฉันขอเดิมพันทุกอย่างไว้กับเจ้านี่ ฉันจะเชื่อในโชคชะตาของฉันเอง
แบบนี้สิถึงใจ
เอ๊ะ
ฉันจะขอรับการโจมตีสุดแรงเกิดของอามิโก้เอาไว้เอง เพราะชะตาของฉันจะต้องเหนือกว่าชะตาของนายฉันมั่นใจเลย เพราะนายน่ะ คือตัวฉันในวันนั้น
เอาเลยสู้เขาห้ามแพ้นะพี่
สู้เขา สู้เขานะ
เข้ามาเลยอามิโก้ มาตัดสินชะตาของพวกเรากัน
ให้ Mystery Flare Dragon โจมตีใส่ทาวัส
ป้องกัน ขอฉันดูหน่อยเถอะอามิโก้
Drive Check ให้ผลทั้งหมดตกกับ Mystery Flare Dragon ฮิตแล้ว ทีนี้เปิดการ์ดสี่ใบบนสุด ถ้ามีเกรดครบตั้งแต่ศูนย์ถึงสาม เกรดสอง เกรดศูนย์ เกรดหนึ่ง นี่ก็คือชะตาของ ฉันคนนี้
ได้ครบแล้ว
อ๋อ เข้าสู่ turn ของฉันอีกรอบ ก้าวข้ามกาลเวลาแล้วไขว่คว้าอนาคต โคลเนอร์เจ็ตดราก้อนโจมตีใส่ทาวาส วันนี้ก็คือโลก ที่ฉันปรารถนาไงล่ะ
ฉันได้เห็นเต็มตาแล้วล่ะ ความมุ่งมั่นของนาย
อ๋อ อ๋อ
จบการต่อสู้ ผู้ชนะ ชินโดโครโน
ไม่อยากเชื่อเลย ชนะไฮเม่อัลคารัสได้จริง
ๆ สุดยอด สุดยอดไปเลย
ไม่เสียชื่อจริงๆ เจ้าศิษย์อันดับหนึ่งของฉัน
ไฮเม่แพ้ซะแล้วอ่ะ
ถ้ามีชนะมันก็ต้องมีแพ้เหมือนกัน นี่แหละคือแวนการ์ดละ
โอ้ ทีนี้ทุกคนก็มาช่วยล้างแค้นให้ฉันทีนะ
เออตกลงครับ อืม
อ๋อ
อามิโก้ขอไฟก้า
อ๋ออ๋อ
อ่ะจบ quest แล้วนะ ยินดีด้วย
อ๋อ เกรดสองแล้ว
โอ้โหลายเซ็นของไฮเม่อัลคาราสน่าอิจฉาเกินไปแล้วอ่ะ
เรื่องนั้นหรอกเหรอ
ทำไม คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นถึงไม่ใช่เรา จะไม่ยอมให้จบแบบนี้หรอก ฉันจะต้องเอาชัยชนะในแบบของตัวเองมาให้ได้
หืมอ้าวอิบิกิคุงไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เจอตั้งนาน นี่หรือว่าจะมาดูการต่อสู้ของไฮเม่นะฮะ
ใช่แล้ว
ใครคาบข่าวไปบอกล่ะเนี่ย ยังหูผีไม่เปลี่ยนเลยนะ แต่ไม่นึกเลยว่าระดับไฮเม่จะแพ้ได้ นายรู้จักไหม เด็กที่ใช้เด็กเกียร์โคเนเคิลคนนั้นน่ะ
ก็แค่โชคดีเท่านั้นแหละ
นั่นสินะแต่ว่าดวงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของฝีมือนี่ ฝากทักทายทุกคนที่สาขาแซงทูรี่ด้วยนะ
ขอยินดีกับนายอีกครั้งนะในเกรดสอง
<laughs> เธอสุดท้ายนั่น ทำไมถึงได้ตอบรับการเดิมพันของฉันล่ะ
เพราะตรงนี้มันสั่นไหวไงเล่า ความรู้สึกจริงจังเรากับมีชีวิตเป็นเดิมพัน ถ้าหัวใจของฉันมันสั่นไหว ฉันก็ต้องตอบแทนให้มันสมกัน
อ๋อ
Adios
อ๋อ
โชคดีนะ
บ๊ายบายนะโชคดีแล้วมาใหม่นะ
チャンス手に。
ชินโดคุงชนะจนได้สินะ ไม่นึกเลยว่าจะชนะไฮเม่ได้
อ่า ถึงแมตช์นี้จะอาศัยดวงไปหน่อยแต่ก็เป็นการต่อสู้ที่ดีนะ
แต่ว่า ยังไงซะชนะก็คือชนะละ
โอ้อะไรเนี่ยชิออนดูไม่ค่อยสบอารมณ์นะ
ครับเอาจริงๆคือไม่ค่อยชอบใจเลยอะ
แต่ว่า ความหงุดหงิดนั่นน่ะจะทำให้นายแข็งแกร่งขึ้น อย่าลืมซะแล้วว่ามีคู่แข่งแบบโครโนอยู่ที่นี่ด้วย